ปฏิปทาเพื่อบรรลุมรรคผลของบุคคลทั่วไป นัยยะที่สี่ ภิกขุทั้งหลายธรรมห้าประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีเจโตวิมุตติเป็นผล มีเจโตวิมุตติเป็นอานิสงส์ ย่อมมีปัญญาวิมุตติเป็นผล มีปัญญาวิมุตติเป็นอานิสงส์ ธรรมห้าประการเป็นไฉน คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกายอยู่ เป็นผู้มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหารอยู่ เป็นผู้มีความสำคัญว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่ เป็นผู้มีปกติตามเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่ มรณะสัญญาเป็นสิ่งที่ภิกขุนั้นเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในภายในอยู่ ภิกขุทั้งหลายธรรมห้าประการเหล่านี้แลเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีเจโตวิมุตติเป็นผล มีเจโตวิมุตติเป็นอานิสงส์ ย่อมมีปัญญาวิมุตติเป็นผล และมีปัญญาวิมุตติเป็นอานิสงส์ เมื่อใดภิกขุเป็นผู้มีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ เมื่อนั้นภิกขุนี้เรียกว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ถอดกลอนออกได้ดังนี้บ้าง ว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึกปลดธงลงได้ปลงภาระลงได้ไม่ประกอบด้วยวัตตะดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้อย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละอวิชชาเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้อย่างนี้แล ภิกขุเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้อย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละชาติสงสารที่เป็นเหตุนำให้เกิดในภพใหม่ต่อไปได้ ถอนรากขึ้นแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้รื้อเครื่องแวดล้อมได้อย่างนี้แล ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้อย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละตัณหาเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอนเสาระเนียดขึ้นได้อย่างนี้แล ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถอดกลอนออกได้อย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึกปลดธงลงได้ปลงภาระลงได้ไม่ประกอบด้วยวัตตะอย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ละอัสมิมานะเสียได้ ถอนรากขึ้นแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากข้าศึกปลดธงลงได้ปลงภาระลงได้ไม่ประกอบด้วยวัตตะใดๆอย่างนี้แล